ชีวิตร่ำรวยนะคะ ภาษาไทยไม่ได้เรียน เอามาเรียนภาษาเนเธอร์แลนด์เลยนะ เออ นะคะ
คงไม่ใช่เนเธอร์แลนด์ คงยุโรป คงยุโรป ทำยังไงได้
เรียบร้อยทุกอย่างใช่ไหม ตัวแทนเมียหลวงขอบคุณมากๆ ค่ะนะคะ จากพี่โอลิฟ
ชีวิตเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะเดินหน้าได้ใช่ไหมพี่นุช
ถูกต้อง คนเราเนี่ยเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะทำในสิ่งที่ดี หรือมีชีวิตที่ดีได้ ใครบอกว่า โอ๊ย ฉันเกิดมาจน ฉันเลยไม่มีโอกาสเหมือนคนอื่นเขา ไม่จริง
แม่นแล้ว นอนทาง นอน
ความพยายามอยู่ตรงไหน ความพยายามอยู่ตรงไหน ความสำเร็จก็อยู่ตรงนั้น ใครบอกว่าฉันจบปริญญา ฉันจบอาจารย์ ฉันจบครูบาอาจารย์ สุดท้ายก็มาให้คนไม่รู้กอไก่สักตัวหาผัวให้ก็มีเยอะแยะ
นี่นะฮะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวเองถูกไหม ล้มแล้วลุก
แน่ แน่ เนี่ย เดี๋ยวแน่ เดี๋ยวจะว่าโกหก เขาเพิ่งส่งปริญญามาให้อ่าน ยังอ่านไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย